เออช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสนะครับอาทิตย์หน้าเราก็จะมีการให้กันนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะพูดถึง ด้านหนึ่งของพระเจ้านะครับ ก็อยากจะพูดว่าพระเจ้าเนี่ยก็ให้ทุกอย่างแก่เราพระเจ้าก็ให้ทุกอย่างแก่เราแล้วก็พระเจ้าก็คาดหวังว่าเราเนี่ย จะเป็นผู้ให้นะครับเนื่องจากพระเจ้าก็ให้ทุกอย่างแก่เราพระเจ้าก็คาดหวังว่าเราเนี่ยจะเป็นผู้ให้กับผู้อื่นด้วยจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงแรกนะครับประเด็นแรกที่จะพูดคือพระเจ้าให้ทุกอย่างแก่เราก็อยากจะมาลองมาใคร่ครวญกันสักหน่อยนะครับบางทีเราอาจจะหลงลืมประเด็นนี้ไปว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้ทุกอย่างแก่เราเราจะคิดว่าข้าพเจ้าได้สร้างทุกสิ่งด้วยสมองและก็สองมือของข้าพเจ้าเอง ทุกอย่างที่หามาได้ก็หาด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่ว่าถ้าเราลองมาพิจารณาจริงๆนะครับว่าว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราได้จากไหนเราก็ต้องยอมรับว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้เรา คิดถึงชีวิตของเราก่อนก็แล้วกันใช่ไหมเราทุกคนก็มีชีวิตมีใครบ้างที่นี่ไม่มีชีวิตก็ไม่มีนะครับเราทุกคนก็มีชีวิต ชีวิตของเราเนี่ยใครให้มาเอ่ย เราอาจจะคิดว่าพ่อแม่ให้ชีวิตของเรามานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เออก็ก็ไม่ก็ก็ไม่ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเออพระเจ้าให้ทุกสิ่งแก่เรานะครับ
God gave us
ในในยอห์นบทที่หนึ่งข้อสามข้อสี่บอกว่าทุกสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นเพราะพระองค์ พระองค์ก็เป็นแหล่งของชีวิตทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะพระองค์พระองค์เป็นแหล่งชีวิตดังนั้นชีวิตที่เรามีที่เรามีชีวิตถามว่าใครเป็นคนให้ชีวิตแก่เราเอ่ย ก็ตอบว่าชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าให้มาแล้วพ่อแม่ของเราล่ะ ก็เป็น เป็นผู้ที่ พระเจ้าใช้เป็นเครื่องมือในการให้ร่างกายกับเรา คือชีวิตเนี่ยเริ่มต้นจากพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ที่มีชีวิตแต่เมื่อเราเกิดในท้องพ่อแม่เนี่ยพระเจ้าใช้พ่อแม่เป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการให้ ร่างกายกับเราแต่ชีวิตก็มาจากพระเจ้านะครับ แล้วร่างกายของเราล่ะใครให้มา ที่มีมือมีแขนเดินได้หยิบจับได้อะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อ พระคัมภีร์ก็บอกว่าอย่างนี้พระคัมภีร์บอกว่า เพราะพระองค์เนี่ยทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์ในสดุดีนะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อสิบสามเพราะพระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทอข้าพระองค์ ในครรภ์มารดาของข้าพระองค์ เอ่อเมื่อเมื่อเราอยู่ในท้องแม่เนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ถักทอร่างกายของเราขึ้นมา พระเจ้าก็ใช้ท้องของแม่เนี่ยในการสร้างร่างกายของเราขึ้นมา ดังนั้น ร่างกายของเราเนี่ยก็เหมือนพ่อแม่จะให้แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริง ที่จริงยิ่งกว่านั้นก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยได้ใช้พ่อแม่เป็นอุปกรณ์ของพระองค์ในการสร้างร่างกายของเราขึ้นมาเห็นไหม ร่างกายของเราเนี่ย ดังนั้นพระเจ้าก็เป็นผู้ให้ร่างกาย เราเนี่ยกินแล้วก็โตถูกไหมเราจากท้องพ่อแม่มาเรากินแล้วเราก็โต พอเรากินเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องหายใจใช่ไหม ออกซิเจนเข้าไปเผาผลาญอาหาร ไปหล่อเลี้ยงเซลล์ ให้อากาศที่มีออกซิเจนที่สูดเข้าไปเนี่ยใครให้มาใครสร้างไว้เอ่ย ก็เป็นพระเจ้าใช่ป่ะพระเจ้าก็ให้อากาศมา เราถึงสูดเข้าไปเกิดการเผาผลาญแล้วก็โต แล้วก็เราก็กินข้าวถ้าคิดดูดี ข้าวเนี่ยใครสร้างมันมาเอ่ย ใครสร้างโลกใบนี้สร้างดินแล้วก็สร้างข้าวให้ข้าวมันโตได้ก็พระเจ้าอีกแม้พระเจ้าสร้างโลกให้มีดินมีข้าวพระเจ้าก็ให้ปัญญากับมนุษย์มนุษย์ก็ไปปลูกข้าวแล้วก็โตแต่ถ้าถ้าถามว่าใครเอ่ยที่ประทานดินและข้าวแก่มวลมนุษย์ก็ต้องบอกว่าเป็น พระเจ้าไหมพระเจ้าให้สมองแก่เราให้เพาะปลูกได้ เราอาจจะไม่เพาะปลูกแต่เราก็มีสมองที่เรียนรู้ไปทำงานได้เรามีสมองใช่ไหมเรียนรู้ได้ไปทำงานได้เงินมาซื้อข้าวกินดังนั้นถ้าถามว่าใครเอ่ยที่ให้ข้าวแก่เรากิน ก็คือผู้ที่ให้สมองในการเรียนรู้จนเราไปประกอบอาชีพหาเงินได้และไปซื้อข้าวกินพระเจ้าก็ให้อาหารแก่เรา ดังนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ดีที่คริสเตียนเมื่อเมื่อก่อนที่เราจะ กินข้าวแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมเพราะว่าพระเจ้าก็ให้ ให้สติปัญญากับเราในการไปเนี่ยเราเด็กก็ไปเรียนหนังสือเติบโตขึ้นมาเรียนรู้ประกอบอาชีพได้ก็หาเงินไปซื้อข้าวกินได้นะครับ พระเจ้าก็ให้สมองที่เรียนรู้ได้แก่เรา เอ่อ ในปฐมกาลบอกว่าดังนั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ตามแบบของพระองค์ สิ่งหนึ่งที่เป็นแบบของพระองค์ก็คือสมองที่ที่เรียนรู้ได้นะครับพระเจ้าให้สมองเรียนรู้ได้แก่มนุษย์ถูกไหมตอนที่เราเป็นเด็กอนุบาลแล้วก็เรียนรู้ได้แค่นี้โตขึ้นก็เรียนรู้มากขึ้นจบมหาลัย เราก็มีสมองที่เรียนรู้ได้ไปประกอบอาชีพได้ พอพระเจ้าให้สมองที่ที่เรียนรู้ได้แก่มนุษย์เนี่ยมนุษย์ก็สามารถใช้สมองที่เรียนรู้ได้เนี่ยนำสิ่งที่พระเจ้าให้ไว้บนโลกนี้เนี่ยมาสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกได้ พวกเราใช้มือถือใช่ไหมมือถือมันก็ทำมาจาก พลาสติกแล้วก็โลหะโลหะนี่ใครสร้างไว้เอ่ย ก็พระเจ้า พลาสติกที่ทำจากอะไรเอ่ยก็ทำจากน้ำมันดิบน้ำมันดิบใครสร้างไว้ก็พระเจ้าพระเจ้าให้สมองที่เรียนรู้ได้แก่เราเพื่อเราเนี่ยจะมีความสามารถแล้วก็เอาสิ่งที่พระเจ้าสร้างเนี่ยมาใช้อำนวยความสะดวกได้ใช่ไหมพระเจ้าให้หินเราก็มีสมองที่รู้ได้ไปทะลวงหินกลายเป็นซีเมนต์มาสร้างบ้านพระเจ้าให้โลหะแล้วก็เอาเหล็กมาทำรถยนต์เพราะพระเจ้าให้สมองที่เรียนรู้ได้แก่เราอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นลักษณะของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าให้มนุษย์เมื่อพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามแบบของพระเจ้าพระเจ้าให้มนุษย์มีสมองที่เรียนรู้ได้พระเจ้าไม่ได้ให้สมองพระเจ้าไม่ได้ให้ลักษณะนี้แก่ลิงลิงก็อยู่มาบนโลกนี้เท่ากับเราสร้างมือถือเป็นป่ะ ก็ไม่เป็นใช่ไหมก็เพราะว่าพระเจ้าให้ลักษณะที่เรียนรู้ได้เอ้ยให้สมองที่เรียนรู้ได้เนี่ยแก่มนุษย์เท่านั้นอันนี้เราเรียกว่าเป็นลักษณะของพระเจ้า แล้วเมื่อเราทำบาปพระเจ้าให้อะไรกับเราเอ่ย พระเจ้าก็ให้พระเยซูแก่เราเพื่อที่จะบาปจะถูกล้างเพื่อที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้เราอธิษฐานพระเจ้าก็ตอบพระเจ้าก็อวยพรเราเพราะว่าพระเจ้าก็ให้พระเยซูกับเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดคิดจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยที่เรามีในวันนี้ที่พระเจ้าไม่ได้ให้ ถูกไหม ชีวิตเอ่ยร่างกายเอ่ยความสามารถในการเรียนรู้ความสามารถในการทำงาน อากาศที่หายใจ โลกที่จะอยู่ สิ่งต่างๆที่เรามีที่ ที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็จะเห็นว่า ก็ไม่มีอะไรที่พระเจ้าไม่ได้ให้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ผลิตมือถือขึ้นเองพระเจ้าก็ให้สมองที่จะเรียนรู้ไปประกอบอาชีพหาเงินมาซื้อมือถือได้ ก็ไม่มีอะไรที่พระเจ้า ไม่ได้ให้นะครับ ในหนึ่งทิโมธีบอกว่า เราไม่ได้นำสิ่งใดเข้ามาในโลก ไหม ดังนั้นเราก็ไม่สามารถนำอะไรออกมาจากโลกได้เช่นกันเมื่อเราไม่ได้นำอะไรเลยเข้ามาในโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกที่เรามีก็เพราะว่ามีผู้หนึ่งให้เราก็คือพระเจ้าชีวิตสมองร่างกายความสามารถทุกอย่างก็เป็นเพราะว่าพระเจ้าให้ ดังนั้นเนี่ยเออ ถ้าเราคิดดูดีๆก็ไม่มีอะไรที่เราไม่ถูกให้พระเจ้าก็ให้เราทั้งสิ้น แล้วเมื่อพระเจ้าให้กับเราทั้งสิ้นพระเจ้าคาดหวังอะไรเอ่ย พระเจ้าก็คาดหวังที่จะให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ให้สิ่งที่เรามีกับคนอื่นต่อไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เราเป็นคนที่ไม่อยากให้ล่ะปรากฏการณ์นี้เป็นยังไงเอ่ย นาธานนะลูกผมเขาก็ชอบกินอาหารของร้านพี่ดอมมากอันนี้ก็คือมะม่วงกวน ผมก็ไปซื้อให้มะม่วงกวนในกล่องหนึ่งก็ประมาณ ห้าหก ชิ้นเนาะผมก็เอาเงินของผมไปซื้อให้นาธานนาธานอ่ะให้ นาธานกลับมาถึงบ้านผมก็ถามว่านาธานผมก็ถามนาธานว่านาธานมะม่วงกวนเนี่ยนาธานแบ่งให้พ่อหน่อยได้ไหมนาธานบอกไม่ได้มะม่วงกวนนี้เป็นของนาธาน นาธานจะไม่ให้พ่อกิน ให้ก็ได้นาธานก็ฉีกให้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ให้พ่อกินเพราะว่ามะม่วงกวนนี้เป็นของนาธาน เออนาธานก็มีรถนะครับ พอเด็กคนอื่นผมก็ซื้อให้มันก็ซื้อให้พอเด็กคนอื่นมาขอเล่นนาธานก็บอกว่าไม่ให้เด็กคนอื่นเล่นเพราะว่ารถคันนี้เป็นของ นาธาน สิ่งหนึ่งที่นาธานไม่เข้าใจและลืมมองไปคืออะไรเอ่ย ใครเป็นคนให้นาธานเอ่ย พ่อของนาธานเป็นคนให้ ถ้าพ่อของนาธานไม่ให้นาธานนาธานจะมีอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรเลย หลายๆครั้งเราก็ลืมไป ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนี่ยพระเจ้าก็ให้เราคิดว่ามันคือของ ฉันฉันไม่ให้หรอกเพราะมันคือของ ฉันชีวิตและร่างกายสมองก็เป็นของฉันทุกอย่างที่ฉันมีฉันก็ทำมาได้ด้วยสมองและก็ความสามารถของฉันทั้งสิ้นเราลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพระเจ้าก็ก็ให้เรามา ทีนี้พอพอเราไม่อยากจะให้เพราะเราลืมไปว่าพระเจ้าจะให้มา พระเจ้าก็มองเราเหมือนที่ผมเนี่ยมอง นาธานเมื่อเขา ไม่อยากให้นะครับ ทีนี้พอพอนาธานไม่อยากจะให้ใช่ไหมนาธานก็บอกว่าอันนี้เป็นของนาธาน อันนี้เป็นของนาธาน ผมเกิดความรู้สึกอะไรในใจเอ่ยผมอยากจะให้อะไรกับนาธานเพิ่มไหม ไม่อยากเพราะยิ่งให้นาธานก็ยิ่งเห็นแก่ตัว คิดแต่ตัวเองมันเป็นของฉันฉันไม่อยากแบ่งพอเราไม่อยากจะให้ปุ๊บพระเจ้าก็เริ่มรู้สึกว่าอืมเขาก็ไม่อยากจะให้อะไรกับเราเพราะเราก็ลืมไปว่าประการแรกพระเจ้าให้ แล้วพอเราลืมไปว่าพระเจ้าให้เราก็ไม่อยากให้ยิ่งพระเจ้าให้เราก็ยิ่งเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางคิดว่าตัวเองสำคัญทำทุกอย่างขึ้นมาเองพระเจ้าไม่ได้ให้ เมื่อเราไม่อยากจะให้คนอื่น พระเจ้าก็ไม่อยากจะให้กับเราเหมือนที่ผมก็ไม่อยากจะให้นาธานผมก็ไม่อยากจะซื้อของเล่นให้เขามากขึ้นถ้าเขาไม่อยากแบ่งให้เพื่อน ผมก็ไม่อยากจะซื้อขนมให้เขามากขึ้นถ้าผมขอแล้วเขาก็ ก็ไม่ให้ไหม พระเจ้าก็สอนเราให้ให้เราให้กับกับกับสองสิ่งสองด้านนะครับ พระเจ้าสอนให้เราให้กับอันแรกก็คือพันธกิจของพระเจ้า อันที่สองก็คือคนรอบตัวเนาะ คนรอบตัวคือพ่อแม่ของเรา ลูกของเราครอบครัวของเราสามีของเราภรรยาของเราเพื่อนเพื่อนบ้านคนในสังคมญาติพี่น้องพระเจ้าก็อยากจะให้เราเนี่ยให้ความสำคัญกับการให้สองแบบคือให้กับการงานของพระเจ้าแล้วก็ให้กับคนรอบตัวของเรา เดี๋ยวมาดูพระคัมภีร์กันหน่อยนะครับ ในกันดารวิถีพระเจ้าก็สอนคนของพระเจ้าว่า ดูเถิดเราให้บรรดาสิบชักหนึ่งในอิสราเอล แก่คนเลวีเป็นมรดกเป็นค่าตอบแทนงานที่เขาปฏิบัติคืองานปฏิบัติที่พลับพลาแห่งชุมนุมคือในสมัยก่อนเนี่ยคนเลวีก็ไม่ได้มีอาชีพการงานเขาไม่ได้มีที่ดินเขาเป็นเกษตรกรไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีที่ดินพระเจ้าก็ให้งานในพลับพลาในในวิหารเนี่ยเขาแล้วพระเจ้าก็สั่งคนอิสราเอลว่าหนึ่งในสิบของรายได้เนี่ยก็น่าจะให้กับคนเลวีเพราะว่าคนเลวีเนี่ยทำงานในวิหารเขาไม่ได้มีที่ดินเพาะปลูกเขาไม่ได้มี เอ่องานการเหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่าต้องมาทำงานในวิหาร ดังนั้นพระเจ้าก็บอกว่าให้เราเนี่ยให้ให้กับการงานของพระเจ้าเนาะในอันดับแรก อันที่สอง ในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับบทที่สิบสี่ พระเจ้าก็บอกอีกว่าพอครบสามปีเนี่ยพอครบสามปีท่านทั้งหลายจงนำสิบชักหนึ่งคือหนึ่งในสิบเนี่ย พอครบสามปีท่านทั้งหลายจงนำสิบชักหนึ่งทั้งหมดจากพืชผลที่ได้ในปีนั้นมาสะสมไว้ในประตูเมืองของท่านคนเลวีและคนต่างด้าวและลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่ายจะได้มารับประทานอย่างอิ่มหนำเพื่อว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงอำนวยพระพรแก่บรรดากิจการซึ่งมือของท่านทั้งหลายได้กระทำนั้นพระเจ้าก็บอกโอเคทุกๆสามปีเนาะก็เอาไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ใครเอ่ยก็ให้ทุกคนที่จนทั้งเลวีที่จน ลูกกำพร้าหญิงม่ายคนในเมืองที่ช่วยตัวเองไม่ได้เราก็ให้กับเขาดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าบอกอิสราเอลซึ่งเป็นคนของพระเจ้าคือว่าทุกๆปี เอา สิบเปอร์เซ็นต์ แรกให้กับวิหาร ในปีที่สามก็ให้เอา สิบเปอร์เซ็นต์ แรกให้วิหารอีกแต่ถ้าเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองเนี่ยให้กับคนอื่นๆที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดังนั้นพระเจ้าให้เราให้กับคนกลุ่มไหนบ้างเอ่ยก็คือให้กับ พันธกิจแล้วก็ให้กับคนรอบตัวของเรา ที่เราควรจะให้เช่นพ่อแม่พี่น้องญาติคนในชุมชนคนในสังคมที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราพระเจ้าก็อยากจะให้เราเนี่ยดูแลก็ไม่ละเลยแล้วก็ไม่ละเลยคนสองกลุ่มคือพันธกิจเนาะแล้วก็คนที่อยู่รอบตัวของเรา เออ ใจที่ถูกต้องในการให้ต่อทั้งสองกลุ่มเนี่ยควรจะเป็นยังไงพระเจ้าบอกว่าให้เราให้กับสองกลุ่มนะครับผมอยากจะพูดถึงใจที่ถูกต้องในการให้ ประการแรกก็คือว่าเราให้เนี่ยก็เพื่อผู้ที่รับ แล้วก็เราเนี่ยก็ไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เมื่อเราให้กับภารกิจของพระเจ้า ก็เพื่อภารกิจจะขยายตัวเพื่อการงานของพระเจ้าจะขยายตัวเราไม่ได้ให้เพราะว่าเราคาดหวังว่าพระเจ้าเนี่ยจะอวยพรเรากลับหลายเท่าไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อผมเอ่อให้การศึกษาให้ของเล่นให้อาหารกับนาธานเนี่ยผมก็ให้เพื่อเขาเพื่อเขาจะเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมเติบโตขึ้นผมก็ไม่ได้ให้เพราะคาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องมาซื้อรถซื้อบ้านให้ผมเป็นการตอบแทนเมื่อเขาโตขึ้นผมก็ไม่ได้ให้เพราะว่าผมอยากจะให้เขามาตอบแทนผม ถ้าเราให้เพราะเราหวังสิ่งตอบแทน ก็เหมือนกับว่าโอเคเราให้กับพระเจ้าใช่ไหมพระเจ้าเราให้กับการงานของพระองค์เราหวังว่าพระองค์จะอวยพรเรากลับก็เหมือนกับนาธานเนี่ย เอาไอ้เนี่ยมาให้ผม ผมใครซื้อมะม่วงกวนให้นาธานเอ่ย ก็พ่อนาธานใช่ไหมนาธานก็เอามะม่วงกวนมาให้พ่ออันหนึ่ง นาธานบอกว่านาธานเอามะม่วงกวนให้พ่อแต่พ่อต้องซื้อรถให้นาธานนะ มันก็แย่ไปหน่อยใช่ไหมมะม่วงกวนผมก็ซื้อให้เมื่อนาธานเอามะม่วงกวนมาให้ผมก็บอกว่าเอามะม่วงกวนมาให้เพื่อผมจะซื้อ รถให้เขาอีก ทุกอย่างที่เรามีใครให้เอ่ย พระเจ้าให้แล้วเมื่อเราเอาให้พระเจ้าถวายใส่ถุงก็เพื่อพระเจ้าจะอวยพรเราสิบเท่า ยี่สิบเท่ามันเป็นท่าทีที่ดีไปเอ่ยก็แย่ไปหน่อยก็เหมือนกับนาธานเอามะม่วงกวนมาให้ผมแล้วบอกว่าเพราะเขาให้มะม่วงกวนให้ผมซื้อให้เขาเขาผมต้องซื้อรถให้เขามันก็คงจะไม่ถูกต้องใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราให้กับพระเจ้าเราก็ให้เพราะไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเพราะเราเห็นแก่การงานของพระเจ้าจริงๆเมื่อเมื่อเราให้กับคนอื่นจะเป็นพ่อแม่เพื่อนของเราเราก็ควรจะให้ด้วยท่าทีอย่างนี้นะครับเราให้เพราะเราเป็นห่วงเขาเพราะเห็นแก่เขา จริงๆเมื่อเราเอาเงินไปให้พ่อแม่ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ก็เพื่อประโยชน์สุขของเขาเขาจะได้มีเงินไปรักษาพยาบาลถูกไหม เมื่อเราให้เวลาแก่ลูกของเราเพื่อเขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยรักเขาเมื่อเราไปช่วยเหลือเพื่อนของเราก็เพื่อว่าเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยห่วงใยเขาเราไม่ได้ให้เพราะเราอยากจะให้เขาเนี่ยให้อะไรบางสิ่งบางอย่าง กลับมา ถ้าเราให้แก่เขาเพื่อจะให้เขาเนี่ยให้บางสิ่งบางอย่างกลับมาก็ไม่เรียกว่าการให้เรียกว่าเป็นการลงทุน ถูกป่ะผมลงทุนกับเบนซ์พาเบนซ์ไปกินไอติมเพื่อว่าวันหน้าเบนซ์จะเลี้ยงพิซซ่าผม ผมลงทุนกับเอเนาะอ่าพาเอไปเที่ยวเพื่อเอจะมาช่วยตัดหญ้าที่บ้านให้อะไรเงี้ยเราเรียกว่าการลงทุนเราไม่ได้เรียกว่าการให้ถ้าเราให้แล้วก็ให้เพื่อประโยชน์ของคนนั้นไม่ได้อยากจะให้เขามาทำอะไรกับเราเป็นการตอบแทน เราก็ให้ทรัพยากรทุกประเภทที่เรามีถ้าเราให้เนี่ยเราก็ให้เวลาเราก็ให้เงินเราก็ให้สิ่งของเราก็ให้ความรู้ ให้ความช่วยเหลือให้กำลังเราก็ให้ทุกประเภท หลายครั้งเนี่ยเมื่อเราให้ เราอยากจะให้สิ่งที่เรา สะดวกที่สุด สบายที่สุด เอ่อ ทำไมเด็กวัยรุ่นในบ้านเมืองเราถึงมีปัญหาเอ่ย เพราะว่าพ่อแม่ให้สิ่งที่พ่อแม่รู้สึกสบายคืออะไรเอ่ย เงินแต่ว่าสิ่งที่พ่อแม่รู้สึกว่าให้ยากและก็ไม่อยากจะให้ก็คือ เวลา เด็กวัยรุ่นก็มีปัญหามากมายผมก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะครับพ่อกลับบ้านมาก็เหนื่อยละ ลูกเป็นวัยรุ่นกลับบ้านมาอยากจะคุยด้วยพ่อบอกโอ้เหนื่อยมากขอดูข่าวในหนังสือพิมพ์ก่อนเองไปเล่นไปก็ซื้อของเล่นให้เอาเงินไปกินขนมไป พ่อก็มักจะให้ในสิ่งที่พ่อแม่อยากจะให้แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะได้เราก็ไม่ให้ก็คือเวลา ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเราจะให้เนี่ยเราควรจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีไม่ใช่แค่สิ่งที่เรา สะดวกจะให้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้รับเนี่ยอยากจะได้อะไรผู้รับอยากจะได้คำหนุนใจเราก็ให้คำหนุนใจเพื่อเขา คนนั้นต้องการเวลาเราก็ให้เวลาเพื่อประโยชน์ของเขาใช่ไหมเออ คนที่ลำบากหรือพันธกิจของพระเจ้าต้องการเงินเราก็ให้เงินเพื่อประโยชน์ของเขา เราก็ให้ตั้งหลายอย่างเกี่ยวกับเราก็ให้การงานของพระเจ้าได้ตั้งหลายอย่างไม่ใช่แค่เงินเช่น แรงแรงงานของเราความสามารถของเราเวลาของเรา ผมก็เห็นว่าคริสเตียนหลายคนก็อยากจะให้แค่เงินกับพระเจ้าแต่ก็ไม่ค่อยให้เวลาและก็ความสามารถพระเจ้าพระเจ้าก็ต้องการเวลาและก็ ความสามารถจากเราด้วยนะครับเราก็ให้ทรัพยากรทุกอย่าง และถ้าเราจะให้เนี่ย ถ้าอยากจะให้เพื่อเห็นแก่ผู้รับเนี่ยเราก็คงต้องมีการวางแผนและการจัดสรรเนาะไม่ใช่ มีเมื่อไหร่ก็ให้ เออ ผมก็รู้ว่าลูกของผมเนี่ยต้องการ เวลาจากผมไม่ใช่แค่ของเล่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะว่าไปเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยเอาตังค์ไปซื้อของเล่นให้ลูกก็ง่ายที่สุดแต่ว่าถ้าจะให้เวลากับลูกคือมาเล่นกับลูก ผมอายุจะสี่สิบแล้วเนี่ยมาเล่นกับเด็กสี่ขวบ ก็ยากกว่านั้นมากแต่ว่ามันก็จำเป็นกับลูกของผมผมก็ต้องจัดสรรเวลาที่จะเล่นกับเขาเนาะจัดสรรเวลาที่ทำงานจัดสรรเวลาที่จะ เล่นกับลูกดังนั้นการให้เนี่ยเพื่อเห็นแก่ผู้รับต้องมีการจัดสรรและการวางแผนแล้วก็มีวินัยนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเราอยากจะให้กับพ่อแม่ของเราที่ลำบากใช่ไหมที่ทำงานไม่ได้ที่เราต้องดูแล เราก็คงต้องมีการวางแผนจัดสรรการเงินที่จะให้พ่อแม่เราสม่ำเสมอถูกไหมถ้าจะบอกพ่อแม่ว่าเออพ่อแม่เหลือเมื่อไหร่ค่อยให้จะดีกับพ่อแม่ไหม ก็คงไม่ค่อยดีกับพ่อแม่ ถ้าเราอยากจะให้เวลากับพ่อแม่ของเราใช่ไหม พ่อแม่แก่แล้วต้องการเวลาจากลูกเราก็ต้องมีการจัดสรรเวลาและก็วางแผนเรื่องเวลาใช่ไหมถ้าเราบอกพ่อแม่ว่าเออว่างเมื่อไหร่ก็ไปหามันจะเกิดขึ้นไหม ก็คงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราก็ยุ่งเสมอยุ่งในเรื่องสนุกและก็ยุ่งในเรื่องการงานก็คงไม่มีเวลาพ่อแม่ก็คงไม่มีเวลาให้พ่อแม่นะครับถ้าเราอยากจะให้เงินกับการงานของพระเจ้าผมก็คิดว่าเราก็ต้องวางแผนและก็ต้องจัดสรรด้วย ถ้าคิดว่าเออเหลือเมื่อไหร่ค่อยให้ จะมีวันที่เรามีเงินเหลือไหม ก็คงไม่มีดังนั้นการให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อคนรอบตัวหรือต่อการงานของพระเจ้าเอ่อจะเป็นเงินเวลาหรือความสามารถมันต้องมีการวางแผนและการจัดสรรในการให้นะครับ พระเจ้าให้ทุกสิ่งกับเราพระเจ้าอยากเห็นเราให้แต่การให้เนี่ยโอเคการให้ก็ให้สองกลุ่มเนาะคือคนรอบตัวแล้วก็การงานของพระเจ้า การให้เนี่ยก็มีหลักอยู่สามอย่างที่พระเจ้าถือเป็นการให้ก็คือ เพื่อคนรับไม่หวังสิ่งตอบแทน อันที่สองก็ให้ทรัพยากรทุกอย่าง อันที่สามก็ต้องมีการวางแผนและการจัดสรรเป็นอย่างดีในการให้ไม่ใช่เหลือเมื่อไหร่ก็ให้มีเวลาเหลือก็ค่อยใช้เวลาเอ่อ มีของเหลือก็ค่อยให้มีมีเงินเหลือก็ค่อยให้ก็ก็ไม่ใช่อย่างนั้น สุดท้ายที่ผมจะพูดนะครับก็คือว่าการให้ก็นำมาซึ่งพระพรจากพระเจ้าการให้เนี่ยนำมาซึ่งพระพรพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยคนมักจะมองผิดคนมักจะมองว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือน มาเฟียเหมือนเจ้าพ่อเราให้เงินเจ้าพ่อพระเจ้าเจ้าพ่อก็ให้สิ่งที่ดีกับเราเราไม่ให้เงินกับเจ้าพ่อไม่จ่ายค่าที่เจ้าพ่อก็มาเล่นงานเราเราก็คิดอย่างเงี้ยโอ้พระเจ้าถ้าเราให้พระเจ้าพระเจ้าก็อวยพรเราไม่ให้พระเจ้าพระเจ้าก็ลงโทษแต่ว่า นี่เป็นมุมมองที่ผิด มุมมองที่ถูกก็คือ พระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือน คนฝึกเด็กเล็กเป็นเหมือนพ่อที่ ฝึกลูกเนี่ยอันนี้คือมุมมองที่ถูก อะไรเอ่ยจะทำให้ เอ่อพ่อเนี่ยจะให้ลูกมากขึ้น เมื่อให้แล้วลูกรู้จักแบ่งปันใช่ไหมเมื่อให้แล้วลูกลูกรู้จักดูแลเมื่อให้แล้วลูกคิดถึงคนอื่นมันก็จูงใจให้พ่อเนี่ยจะให้ของเล่นให้สิ่งดีกับลูกมากขึ้น พอพ่อให้กับลูกมากขึ้นลูกก็เห็นแก่ตัวไม่อยากแบ่งปันพ่อก็ไม่อยากจะให้เพราะว่าให้แล้วลูกก็ยิ่งเห็นแก่ตัวลูกก็ยิ่งไม่อยากแบ่งปัน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ให้เนี่ยพระเจ้าก็อยากจะให้เราเพิ่มแต่ไม่ใช่แบบว่าเราให้มาเฟียเนาะ มันต้องเป็นลักษณะของคนที่เติบโต